ฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบ Angel Wing หรือว่าปีกนางฟ้า ตัวนี้จะเป็นกล้องตรวจจับใช้งานควบคู่กับตัวเรดาร์ด้านล่าง ส่วนซีรีส์ยางที่ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ประตูแบบซ่อนนะคะ ตัวนี้เวลาล็อกรถเขาก็จะซ่อนไปกับตัวรถ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ด้านซ้ายควบคุมเกี่ยวกับระบบ Adaptive Cruise Control สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AION Bangkok Gangster Channel นะคะ วันนี้อยู่กับตาวอีกแล้ว ตาวที่ปรึกษาการขาย ซีคอนสแควร์นะคะ ก็ยังอยู่ที่พัฒนาการซอย ห้าสิบสอง นะคะ เดี๋ยววันนี้ตาวจะพามาดูตัว สี่หนึ่งศูนย์ Premium ดีกว่าว่ามี option มีลูกเล่นมีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ตัว Aion Y Plus สี่หนึ่งศูนย์ Premium ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สี่หนึ่งศูนย์ Premium วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสิบ กิโลขนาดแบตเตอรี่เขาอยู่ที่ ห้าสิบจุดสอง กิโลวัตต์อาวส่วนขนาดมอเตอร์เขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์อาวสองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร เป็นการขับเคลื่อนล้อหน้าสำหรับตัว สี่หนึ่งศูนย์ Premium และตัว Aion Y Plus ทุกๆ รุ่นเลย เอกลักษณ์ของตัว Aion Y Plus มีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกที่เป็นจุดขายของตัว Aion Y Plus ตัวนี้ก็คือไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบ Angel Wing หรือว่าปีกนางฟ้านะคะ จะมีความสวยงามและความสว่างไสวทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนสำหรับตัว Aion Y Plus นะคะ เวลาเปิดไฟเราจะเห็นเลยว่าเป็นไฟ Angel Wing แบบนี้นะคะ เป็น Daytime Running Light นะคะ ส่วนด้านหน้าเรามีอะไรกันบ้าง โลโก้ของเราทำไมถึงเป็นตัว G ตัว G เราย่อมาจาก จี เอ ซี ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Aion นั่นเองก็คือกวางโจวออโตโมบิล กล้องให้ไหม เรามีกล้องให้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีด้านหน้าด้านหลังด้านข้างอีก สอง จุดนะคะ และณตอนนี้เขาอัปเกรดเป็น ห้าร้อยสี่สิบ องศาเรียบร้อยแล้ว ถามว่า ห้าร้อยสี่สิบ องศาใช้งานยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าๆจะมาอัปเดตทยอยบอก detail กันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัว สี่หนึ่งศูนย์ Premium ตัวนี้เรามีเรดาร์มาให้นะคะ อยู่ด้านหน้าที่เป็นกล่องสีดำๆข้างข้างล่างเล็กๆ อันนี้นะคะก็คือเรดาร์ที่ใช้ในระบบช่วยเหลือการขับขี่ของตัว Aion Y Plus นั่นเอง กล้องเราก็มีมาให้นะคะ กล้องเราอยู่ด้านบน ตัวนี้จะเป็นกล้องตรวจจับใช้งานควบคู่กับตัวเรดาร์ด้านล่างนะคะ หรือเรียกว่า เอ ดา นั่นเอง เราวนมาด้านข้าง ด้านข้างของเราจะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะคะ เป็นแบบ ห้า ก้านสีเทานะคะ ตัวนี้ขอบ สิบแปด ส่วนซีรีส์ยางที่ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ดิสเบรกเรามีมาให้ทั้งหมด สี่ ล้อเลย ในการใช้ดิสเบรก สี่ ล้อเนี่ย แน่นอนจะต้องมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ นานาขึ้นมา เพื่อใช้ควบคู่กับตัวดิสเบรก สี่ ล้อนะคะ ต่อมาด้านข้างตรงนี้มีอะไรกันบ้าง ด้านข้างของเราเป็นกระจกหูพับแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับกล้องนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ ที่ตาบอกเมื่อสักครู่ รวมถึงกับไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวก็มีให้ทางด้านข้างกระจกนั่นเอง คือเปิดประตูแบบซ่อนนะคะ ตัวนี้เวลาล็อกรถเขาก็จะซ่อนไปกับตัวรถ ส่วนด้านหลังของเราเป็นไฟเบรกแบบยาวนะคะ หรือว่าเรียกว่า Skyline นะคะ ของตัว Aion Y Plus จะมีความโดดเด่นทั้งด้านหลังและด้านหน้าทั้งไฟหน้าที่ตาบอกเมื่อสักครู่ก็คือไฟหน้าแบบ Angel Wing ส่วนด้านหลังก็คือไฟท้ายแบบ Skyline นะคะ ก็คือมีความยาวเป็นเส้นยาวสวยงามเป็น แอล อี ดี นะคะ ตัว สี่หนึ่งศูนย์ ตัวนี้จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้นะคะ มีรุ่นเดียวสำหรับตัว Aion Y Plus ก็คือที่ปัดน้ำฝนหลังคือตัว สี่หนึ่งศูนย์ Premium นั่นเอง ไฟเบรกดวงที่สามเราก็มีเหมือนกันนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ อยู่ข้างบนนี้ไฟเบรกดวงที่สามของเรานะคะ ด้านหลังก็จะมาควบคู่กับเซ็นเซอร์ทั้งหมด สาม จุดนะคะสำหรับตัว Aion Y Plus มีทุกรุ่นเลย ภายในภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะแบบ Welcome Seat นะคะส่วนเบาะไฟฟ้าปรับทั้งหมด หก ทิศทางนะคะ ของตัว Aion Y Plus สี่หนึ่งศูนย์ Premium ตัวพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function นะคะ ด้านซ้ายควบคุมเกี่ยวกับระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ ควบคุมความเร็ว ควบคุมความเร็ว เว้นระยะให้รถอยู่ในช่องทางนะคะ ส่วนด้านขวาจะเกี่ยวกับ Entertainment ทั้งหมด เสียง เพลง แล้วก็รับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ เกียร์ของเรานะคะ เป็นเกียร์แบบเกียร์มือหรือเกียร์ก้านนั่นเอง เกียร์ของเราอยู่ทางด้านขวานะคะ ทางก้านตรงนี้นี่เองนะคะ ตบลงเป็นเกียร์ D ตบขึ้นเป็นเกียร์ R ถามว่า park ทำยังไง park ก็เราก็จิ้มแค่ตรงนี้ก็พอ ก็คือ park และเป็นตัว P ด้านซ้ายเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวไฟสูง และก็รวมถึงที่ปัดน้ำฝนนั่นเอง หน้าจอหลักๆของหน้าจอก็เป็นเกี่ยวกับ Entertainment ทั้งหมด รวมถึงการตั้งค่าการใช้งานต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถนะคะ ก็เบื้องต้นภายในก็จะมีประมาณนี้ ด้านบนเป็นซันรูฟนะคะ สามารถเปิดปิดม่านได้ อ่า เนี่ยเป็นม่านแบบนี้เลย ให้ความโปร่งและความสบายตานะคะ เวลาเราเปิดม่านแบบนี้ออกมาสำหรับตัว สี่หนึ่งศูนย์ Premium ตัวนี้ย้ำอีกทีราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วิ่งได้ สี่ร้อยสิบ กิโลต่อชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างกับตัว สี่หนึ่งศูนย์ Premium ที่ราคาย่อมเยาวมากๆอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถลูกค้าสามารถโทรหาตาวได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สาม เก้า หก สอง หก ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ให้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ตาวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย